แสดงความยินดีกับน้องดาวแพร่เนาะ เฮาได้ผ่อกั๋นเนาะ ดาวแพร่แม็กเคมีภัณฑ์นะครับ ตามกำหนดการแข่งขัน เรือเล็กเสร็จแล้ว
และก็ท่านรองจำเริญ จินดาเสน ท่านรองผล เวียงนิล อาลีขันธ์ การแข่งขันในวันนี้นะครับ ซึ่งว่าในการแข่งขัน
จากพ่อพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สื่อข่าวสายภาคบันเทิงนะครับนะ ช่อง 3 นะครับ อยู่นี่นะ เก็บภาพเก็บนกอยู่นี่นะครับนะ เดี๋ยวมวยทะเลปีนี้เขาจะมีการขึ้นครูนะ ขึ้นครูแห่แน่เลยครับนะ
ยืดนะครับ ท่านนายอำเภอสูงเม่น ท่านมีภารกิจที่จะต้องไปที่อื่นนะครับ
ก็ร่องน้ำแดงนะครับ พญาคำลือ ร่องน้ำเงิน พญาลิ้นทองนะครับ เอา ขอเชิญนะครับ
ครับ ขณะนี้ก็คณะของท่านนายกเสรี
ลอยลอยวนจึงร้องจะลงคอชายมาลาย บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญ เคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์ เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน นาว่าสวรรค์มารักจอมขวัญแล้วก็ ไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา ที่มีชู้วงการรู้กันดี
ร่องน้ำแดง น้ำเงิน เขียวขาวมาแล้ว เขียวขาว ว่าจะไง ฮอกเก็ต ฮอกเก็ต ตีโค้งมาแล้ว ฮอกเก็ต ตีโค้งมาแล้ว ฮอกเก็ตว่าไง ฮอกเก็ต ตีโค้งมาแล้วครับ เอาหวานขวาเข้ามาแล้วครับ หวานขวาเข้ามาแล้ว หวานขวาเข้ามาแล้ว หวานขวาเข้ามาแล้ว
พญาคำลือ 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 เอาลิ้นทองไป พญาลิ้นทอง
ตีครับพี่น้อง เอาละ เอาละ เอาละ
เอาละครับ ตรงนี้คือปราบเสียนแล้วครับ ผมปราบเสียนแล้วครับ
เอาละ เอาละ เอาละ
เอาละ พญาลิ้นทอง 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 ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม พญา โอ้โห พญา โอ้โห พญาลิ้นทองขึ้นมาแล้ว ขึ้นได้ไหม ไม่ทัน โอ้โห
ตบมือให้นักกีฬาทั้งสองนะครับ
คู่แรกนะครับ คู่แรกนะครับ คู่แรก
มันต้องเป๋นไปเจ้าอี้นะครับ <laughs> อ้าว ขอเสียงรุนแรงด้วยนะ ยังอยู่ครับ
วันนี้ วันนี้ อันนี้ขอยว่าป้อกำนันเนี่ยมีนางฟ้าแอบอยู่เหมเปิ้นนั่นนะ ขอยแต๊นะ นางฟ้าเปิ้นบ่ห่างนะ บ่
เอา เอา แล้ว น้ำแดงหมู่ 8 น้ำแดงหมู่ 1 น้ำแดงหมู่ 8 น้ำแดงหมู่ 8
หมู่ 8
เอา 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 เร็ว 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 หมู่ 8 กับหมู่ 1
เอา เจ้ามา
หมู่ 8 หมู่ 8 น้ำแดง หมู่ 8 น้ำแดง หมู่ 1 หมู่ 1 น้ำเงิน หมู่ 1 น้ำเงิน หมู่ 8 น้ำแดง หมู่ 1 น้ำเงิน หมู่ 8 น้ำแดง หมู่ 1 น้ำเงิน
เอา
คู่คี่สูสี คู่คี่สูสี คู่คี่สูสี
เอาละ สูสีครับพี่น้อง
เอา หมู่ 1 ว่าจะได หมู่ 1 ว่าจะได เอาเบอร์จับ เบอร์จับ เบอร์จับ เอาเบอร์จับ เบอร์จับ
ไป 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 เอา ไป เอา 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 เป็นไปอย่างนั้นนะครับ
อันนี้หมู่ 8 เปิ้นว่าแก้แค้นอย่างกี้เหียเหยาคนนัก เอานี่เอาสองคน